สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผยสภาพจิตใจพลอย ผมสงสารน้องมาก ตู่ภพธรเผยอาการล่าสุด พลอย ภัทรากร หลังถูกโยงมือที่สาม เวียร์เบลล่า จากกรณีสาวพลอย ภัทรากร ก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นหลังถูกลือเป็นมือที่สาม เวียร์เบลล่า โดยเจ้าตัวเผยว่า พลอยไม่ใช่มือที่สามของพี่เวียร์เบลล่า ขอปกป้องตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องจริง เข้าใจว่าทุกคนมีสิทธิ์คิด แต่มันไม่ใช่เรื่องจริง แต่ก็เข้าใจว่า ตอนนี้เขาก็ไล่โยงไปหลายคนที่อยู่รอบตัวพี่เวีย ตอนนี้ก็มาถึงตาหนูแล้ว ถามว่าสนิทกับเวียขนาดไหน ก็ไม่ได้สนิทกันมากไปกว่าคนอื่นเลย นึกภาพคนไทยสิบกว่าคน ไปทำงานต่างประเทศด้วยกัน เจอสังคมใหม่ ก็ช่วยกัน support ก็ไปไหนด้วยกันเป็นกลุ่ม สนิททุกคนไม่มีอะไรเลย ส่วนภาพก็ลงรูปทุกคน แต่ถ้าคนโฟกัสแค่พลอยกับพี่เขา ก็จะเห็นแค่พลอยกับพี่เขา ส่วนกรณีที่เราลบรูป พลอยเป็นคนเคลียร์รูปตลอด เพราะ ไอ จี ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน พอเวลาผ่านไป ซึ่งพลอยเคลียร์รูปเมื่อ ห้าหก เดือนที่แล้ว พอเป็นประเด็นทุกคนก็พยายามเชื่อมโยง ล่าสุดนักร้องนักแสดงหนุ่มตู่ภพธร ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในนักแสดงที่ได้บินไปร่วมถ่ายทำหนังภาพยนตร์ฮอลลีวูด เทอร์ทีนไลท์ ที่ประเทศออสเตรเลีย ร่วมกับทีมดาราไทย ซึ่งยังรวมไปถึงเวียร์ ศุกลวัฒน์และพลอย ภัทรากร เป็นอีกรายที่ออกมาเคลื่อนไหว โพสต์ไอจีเป็นภาพและข้อความสุดซึ้ง ส่งถึงนักแสดงสาวรุ่นน้องเพื่อส่งกำลังใจว่า ในฐานะพี่ชายคนหนึ่งที่ได้รู้จักพลอย แอสไซ พลอย พี ที เค ตลอดช่วงเวลาที่ไปทำงานที่ออสเตรเลีย พลอยเป็นคนน่ารักและใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้างเสมอ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงกระทบกับความรู้สึกพลอย และครอบครัวมากถึงขั้นเป็นวิกฤตช่วงหนึ่งของชีวิต พี่ตู่และเพื่อนๆนักแสดงทุกคนที่ไปร่วมแสดงหนังเรื่องนี้รู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร ทุกคนตรงนี้มีแต่ความเข้าใจ เห็นใจและเชื่อใจในตัวพลอย พวกเราจะคอยเป็นกำลังใจและ support น้อง ขอให้พลอยเข้มแข็ง และตั้งใจทำงานของน้องอย่างเต็มที่ เพื่อตัวเองและครอบครัว วันเวลาจะพิสูจน์เองว่าเราเป็นใคร พี่ตู่และพี่นุชยังคงสนับสนุนพลอย และรอคอยผลงานของน้องนะ ขณะที่สาวพลอยได้เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณด้วยว่า Thank you so much big bro ล่าสุด สิบหก ธันวาคม หกสี่ ตู่ภพธรได้พูดถึงเรื่องที่ออกมาให้กำลังใจสาวพลอยว่า จริงๆแล้วเราหลายคนที่ได้ไปเล่นหนังเรื่องนี้ ก็คุยกันว่าต้องเป็น backup น้อง เพราะสนิทกันจากการทำงานด้วยกันที่ออสเตรเลีย สาม เดือน สนิทกันเหมือนพี่น้องทุกคนเลย ในฐานะที่ตนเป็นพี่ชายก็ควรออกมาปกป้องน้อง เพราะเรารู้ว่าอะไรจริงไม่จริง และที่คนต่อว่าน้องมันไม่เป็นความจริง ซึ่งตนทราบว่าพลอยเครียดและร้องไห้เยอะมาก แล้วก็เครียดหนัก ทุกคนก็เลยคุยกันว่าออกมาปกป้อง ส่วนกระแสโจมตีที่เกิดขึ้น ตู่ภพธรบอกว่ามันเยอะมาก และเขียนวิจารณ์กันแรง ถ้าเราไม่ได้ทำ แล้วมีใครมาว่าเราแบบนี้ เราน่าจะต้องรู้สึก และเจ้าตัวก็มีการบอกพลอยว่า อย่าไปอ่านคอมเมนต์ที่ไม่ดี แต่ก็ห้ามไม่ได้ ทำให้น้องได้รับพลังลบจากตรงนี้เยอะมาก สุดท้ายอยากจะฝากถึงคนที่เข้าไปเขียนคอมเมนต์ รับรู้ว่าการที่คุณเขียนอะไรลงไป กระทบถึงคนใดคนหนึ่ง ทุกคนที่คุณเขียนถึง เขามีตัวตน มีความรู้สึก อ่านและรับรู้ได้ ก็อยากจะให้คิดถึงตรงนี้นิดนึง ก่อนที่จะพิมพ์ว่าอะไรใคร ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก นิวไลฟ์เวิร์ก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ